สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับผมขอบคุณที่รับชมเป็นกำลังใจครับผมวันนี้อยู่พื้นที่การเกษตรของคุณพ่อณนะครับหลังจากที่ผมมาถ่ายทำพ่อณปลูกหญ้าแปลงใหม่และก็มาฟื้นฟูแปลงเก่านะครับ วันนี้ครับจะมาถามพ่อณนะครับว่าแก ทำเกษตรอย่างไรนะครับให้ยั่งยืนและมีความสุขนะครับแบบวิถีไทยบ้านนะครับ พ่อณแกก็ทำเกษตรหลายอย่างนะครับเริ่มตั้งแต่ครับผมทำนาปังนาปีนะครับเลี้ยงไก่เลี้ยงควายนะครับผมด้วยนะครับช่วงนี้แกกำลังจัดการดูแลในพื้นที่แปลงหญ้าที่พี่น้องรับชมในคลิปกับผมนะครับผมช่วงเช้าๆวันนี้ครับ จะสอบถามรายละเอียดเต็มๆกับพ่อณนะครับ หญ้าช่วงนี้กำลังฟื้นตัวขึ้นมางามนะครับ ช่วงนี้กำลังปรับปรุงนะครับหญ้าที่ ขาดการดูแลเป็นเวลานานนะครับ ฟื้นฟูครับช่วงนี้ฟื้นฟู พอดีพ่อณแกอยู่สวนพอดีครับมีเวลาจะได้สอบถามคลิปเต็มๆให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผม กำลังทำงานนะครับแบบวิถีไทยบ้านนะครับเกษตรอย่างไร ให้มีความสุขและยั่งยืนนะพ่อณนะ ครับพ่อณสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
กำลังทำงาน
พ่อณนะครับทำเกษตรที่เราทำอยู่ท้องถิ่นเราทำอะไรบ้างตอนนี้
ทำไร่ทำนา
ครับ
นาหญ้านี่ก็ทำนาปังนาปี
ครับ หญ้าเราก็รวมเป็นทั้งไร่ทั้งนาก็ได้นะพ่อ
ทั้งไร่ทั้งนานาก็อยู่ที่นาหมดละทั้งนา
ครับ นาปังนาปีด้วย
ด้วย
ครับ
เลี้ยงสัตว์ด้วย
เลี้ยงอะไรครับช่วงนี้
เลี้ยง ควายเลี้ยงไก่เนื้อ
สำหรับพ่อนะพื้นที่ที่ปลูกหญ้าทั้งหมดกี่ไร่ครับพ่อ
ประมาณ3 ไร่
3 ไร่นะครับผมครับ
3ไร่ 3 ไร่ ทั้งสองฝั่งนี่แหละ
นู้นด้วยนะครับ พ่อนะทั้งทำนา ทำสวนนี่นะสวนหญ้าด้วยนาหญ้าด้วยนี่
งาน
ถ้าเราเลี้ยงสัตว์นะพ่อ เราจะได้ความสะดวกสบายด้านไหนขึ้นมาบ้าง
เจ้าขึ้นมาก็มา รดน้ำก็ว่างๆเนี่ยก็ไปเกี่ยวหญ้าไปให้มันกิน ช่วงเช้า
ครับ
มีคนออเดอร์สั่งหญ้าก็เกี่ยวให้เพิ่นมื้อละ100 200ช่วงหนึ่งขายพอดี หญ้า
หมายความว่าเวลาเราจะไปทำนา เรามีหญ้า ก็เอาล้อพ่วงออกมาเลย
<laughs> แมนนี่ล่ะ
แล้วก็เกี่ยวไป
เกี่ยวไปให้คุ้ย
สะดวกสบาย
สบาย
ครับเพราะว่าอย่าลืมว่าการจะไปทำเกษตรด้านไหนมันต้องใช้เวลานะมันต้องมีเวลานะพ่อ
แมน
ครับ
มีเวลาช่วงแต่เช้าแดดมามันฮ้อน
ถ้าเรา มีหญ้าของเราแบบนี้ก็สะดวกสบายขึ้นเยอะ นี่เป็นแปลงปลูกใหม่นะพ่อ
แปลงปลูกใหม่
ครับ
เที่ยสองนี่
ครับ เกี่ยวกี่รอบแล้วนี่
นี่รอบสองนี่รอบสามจะมา
เกี่ยวรอบสองนี่รอบที่เห็นคือจะเกี่ยวเป็นรอบที่สาม
แมน
ปลูกได้กี่เดือนแล้วพ่อ
ประมาณ2 เดือนแล้ว
2 เดือนนะครับ
2 เดือน2 เดือน
โตเร็วไหมหญ้าชนิดนี้
ประมาณ20เพิ่นดูแลได้ดีประมาณ21 มื้อ
ครับ
ได้เกี่ยว
ครับ พ่อขยับดูด้านโน้นกับผมหน่อยให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้านโน้นด้วย นี่นะครับเป็นแปลงปลูกใหม่นะครับ
นี่ละ
คงจำกันได้
เกี่ยวไปเรื่อยๆนะเกี่ยวไปเรื่อย
ตัวนี้นอกจากรายได้จากการทำนาเนี่ยแล้วพ่อตัวนี้เราใช้เลี้ยงเรามีรายได้จากเขาไหม การปลูกหญ้านี่พ่อ
มี อาหารเสริมเลี้ยงเสริมตัวนี้
ครับ
ทั้งเขาทั้งหญ้า <laughs> ทั้งเลี้ยงเรื่องสัตว์นั่นละ
ครับตัวนี้ได้ขายด้วย
ขายด้วย
ครับ ช่วงนี้มันเป็นนี่คือแปลงปลูกใหม่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ขายไม่ดี
แม่น
รายได้เราอยู่ประมาณเท่าไหร่ต่อวัน
ประมาณ200-300
ครับ
ก็ได้ซื้อกับเขา
ในฤดูที่ขายดีจะจัด
ประมาณ 2-3 พัน
ต่อวันนะ
ต่อวัน
ครับ
มีแรงเกี่ยวบ่
<laughs> ช่วงนั้นนะครับ
คันว่ามีก็จ้างเขาเกี่ยวมันละ2 บาท
ครับ จึงได้ปลูกเสริมพื้นที่ตรงนี้ขึ้นมา
แมน
ครับ
เกี่ยว
แปลงใหม่นะครับนี่แปลงใหม่
เกี่ยวไหมนี่กำลังเกี่ยวสิเกี่ยวบ่ทันเกี่ยว
จอตัวนี้เกี่ยวออก
เกี่ยวสองนี่
ต่อสอง
ต่อสอง
ต่อสามที่เห็นด้านหลังกำลังโตขึ้นมานะครับ
ต่อสาม
ประมาณกี่วันพ่อด้านหลังไล่ๆกันขึ้นมา
อาทิตย์นึงแล้วนะอาทิตย์นึง
1 อาทิตย์
แม่น
นะครับ
เมื่อวานนี่
อันนี้เกี่ยวเมื่อวาน
เห็นบ่แท่งขึ้นมา แท่งนอขึ้นมา
โอ้โตเร็วมากเลยครับ
แม่น
ประมาณ1 นิ้วผมแล้ว
อันนี้มือก้อนนี่ไล่กันมือละแปลงละแปลง
มันก็เริ่มจะไล่ๆกันขึ้นมา
มือละแปลงละแปลงมือละล็อกละล็อกเนี่ย
ข้อดีคือความรวดเร็ว
แม่น
แต่ถ้าหน้าที่ขายดีจะจัด
ว่าเร่งไปเร่งเลยทั้งฝุ่นทั้งปุ๋ย
ครับ
อัดน้ำเข้าไป
ครับผม ช่วงการดูแลจัดการช่วงนั้น
แม่น สวยงาม ตัวนั้นบ่ให้มันใช้ฝุ่นฝากไป
ช่วงนี้เราเกี่ยวออก ถ้าเราจะเร่งเราทำไงสมมุติว่าฤดูที่ขายดี
เอาฝุ่นใส่อีก
ครับ
ฝุ่นใส่อีกก็ปุ๋ยใส่รดน้ำไปเลยบัดนี้
ครับผม
นี่บ่ได้รดน้ำหน้าฝนเนาะ
ช่วงนี้ยังเพลาๆอยู่
เพลาอยู่
ครับผม
ว่าประทังอยู่
โอ้แต่ก็โตเร็วนะเท่าที่เห็นในคลิปทุกท่านเห็นกับผมนะครับจะไล่กันขึ้นมา
มือสามมือนี่มือที่มือสามนี่ มือสามอยู่หั่น
ครับ
30,000เลยครับเนี่ยนี่แหละอันมือบ้าน
ตอนนี้นะครับ ครับผม
ล็อกนี่ซะ บ้านช่วงเช้า
ถ้าจะเร่งก็คือเอาฝุ่นเอาปุ๋ยเพิ่มลงไปในพื้นที่
เพิ่มตามนี่สมควร
ครับ ช่วงนี้วันละ300ถ้าเป็นฤดูที่ขายดีวันละ3,000
แม่น
ตกก็ตกลงมาเยอะเหมือนกัน
โต
แต่ทำไมถึงทำอาชีพนี้อยู่ถึงไม่เลิกกัน
ไม่เลือกมัน เกษตรพอเพียงก็เอิ้น
ครับ
<laughs> ไปเรื่อยๆ
เราก็เรียกเกษตรพอเพียงของเราได้เหมือนกัน
แม่นอ่าน
เป็นอาชีพเสริม
เสริม
ครับผมจากการทำหลายอย่างของเรา
หลายอย่างเขาไม่มีเงินเดือนก็หาทั้งนี้ซอย
ครับผม ต่อไปแปลงโน้นฟื้นฟู
ฟื้นฟู
ให้พ่อณแนะนำนิดนึงว่าเราฟื้นฟูอย่างไรในหญ้าที่ ช่วงที่เราไม่ได้เร่งเขาจะเหลืองนะพ่อนะ
จะเลี้ยงมันบ่มีฝุ่น
เอาติดตามนิดนึงครับถ้าเผื่อทุกท่านอยากรับทราบว่าทำอย่างไรนะพ่อเนาะ
แม่น
ไปกลับไปด้านโน้นพ่อ
ช่วงบ่มีฝุ่นก็ บ่ได้เลี้ยงบัดนี้ก็เลยเลี้ยงว่า มันจะเบิดเลยหญ้าก็เลยเลี้ยงไปนำ
ครับ ถึงเราไม่ได้ขายเราก็ยังใช้เลี้ยงอยู่
เลี้ยงสัตว์ไปหันละ
ถ้าไม่ตัดออกเลยเป็นอะไรพ่อสมมติว่าขายไม่ดีแล้วไม่ตัดแล้วล่ะ
มันไม่สวยมันไม่งาม
ครับ มันจะแก่ใช่ไหมขึ้นโคนขึ้นข้อใช่ไหมครับผม
แก่ พอดี แม่น
ครับนี่นะครับมันจะไล่ๆกันขึ้นไปนะครับ ช่วงที่ตัดออกก่อน
ในอาทิตย์ อาทิตย์หนึงนี่ไล่มามือตามมือตามมือมาเลย
มันก็จะโตขึ้นตามเราตัดใช่ไหมครับ
แม่น
ตรงที่ตัดก่อนก็จะเจริญเติบโตก่อนนะครับผม ฝุ่นปุ๋ยนะครับใส่ลงในพื้นที่ แบบนี้สะดวกสบายในการดำรงชีวิตด้วย ใช่ไหมพ่อ
แม่น
เพราะว่าเราไม่ได้เหนื่อยไปหาหญ้านี่
แม่นมาเอานี่ล่ะที่สวนนี่ล่ะ
ตรงนี้เป็นตรงฟื้นฟูนะครับนี่มันเป็นหญ้าที่เราไม่ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยเขาเป็นเวลานานใช่ไหมพ่อ
นั่น
มันจะเหลือง
2 เดือน
ทำยังไงทีนี้ตัดออก
ตัดออกเกี่ยวไว้ไปให้กล้วยเขากินเลยนั่นยังไง
ครับ เดี๋ยวค่อยไปตามตรงที่มันงามนะเราจะดูเป็นสเต็ปไปครับ ก็ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยลงไป รดน้ำใช่ไหมครับ
แม่น
ครับ
นี่เนี่ยฝุ่นใส่แล้วเหลือปุ๋ย ประมาณอีกอาทิตย์แล้วปุ๋ยใส่ปุ๋ยยูเรียเฮานี่ละ
ครับ แล้วก็รดน้ำ
46 4 46 00นี่ละใส่
ครับผม ตามต่อด้านโน้นครับ ด้านที่สวยนะครับผม ตอนนี้กี่ปีแล้วพ่อ
ตัวนี้ประมาณ3 ปี3 ปีแล้ว
3ปี นี่นะครับก็รดน้ำ
3 ปีแล้ว3 ปีแล้ว
ฟื้นฟูค่อนข้างง่ายใช่ไหมพ่อ
ฮะ
ฟื้นฟูง่ายใช่ไหมหญ้าชนิดนี้
แมน
ครับ
พูดง่ายเห็นบ่ตัดออกบ้านเมืองคง ที่นี่ตัดออกมันเหลือง
นี่ถ้ามันเหลืองแบบนี้นะครับสังเกตดูในคลิปดูด้วยกัน
นี่ได้แบบเป็นตัวนั้นบ่ไว้
ตัวนี้ต้องตัดออกใช่ไหมพ่อ
เพราะว่าเอาใส่ฝุ่นแล้วเดี๋ยวก็เขียว
อ๋อตัวนี้ยังเหลืองอยู่แต่ถ้าฝุ่นถึงก็กลับมาเขียวเหมือนเดิม
แม่นนี่
ครับ
เหลืองนี่
นี่ตัดออกประมาณนี้นะครับก็
ตัดออกบ้านนี่ละ
ฝุ่นหนาตึ๊บเลยครับ ของพ่อเลี้ยงไก่ด้วย
เลี้ยงไก่ด้วย
ฝุ่นขี้ไก่ใส่เลย
ขี่ไก่ได้นี่
ฝุ่นเราเอง
เราเอง
โอ้โหสุดยอด
ซื้อแค่เกียบมาใส่
ครับ นี่คือตรงที่กลับมางามแล้วนะครับผม
ยิ่งเหลืองแบบยิ่งเหลืองมากก็เลยมางาม
อ้างอิงจากพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ตัวนี้ใส่ฝุ่นแล้วตัวนี้บ้านใจ ใส่หลายเอาบ่ท่าน
แล้วฟื้นกลับมาเป็นแปลงนี้นะครับแปลงที่งามแล้วนะครับผม นี่ครับ
เกี่ยวขายอยู่ บ่ท่านว่างมื้อนี้
ครับทำหลายอย่าง
ทำไรยาง
เสร็จจากนี้ก็ไปนา
เดี๋ยวเป็นไปหน้าเดี๋ยวไปดู อัดน้ำหน้า ขึ้นมากินข้าว
ครับแสดงว่าเราทำเกษตรด้านนี้เราก็มีรายได้จริงสิ
ได้อยู่ก็ได้อยู่
ครับผม
ไปก็นอนเว้นอยู่
<laughs>
<laughs> คนผู้เฒ่าดูเนาะ
บางคนก็จะบอกว่าปลูกใช้เลี้ยงอย่างเดียวหรือนะครับไม่ใช่นะครับก็มีรายได้จากเขาจริง
ได้เงินพอได้มาใส่ ซื้อกับเขา
ฤดูที่ได้แล้วก็ได้เหมือนกัน
อีก2 เดือน
อีก2 เดือน
เกี่ยวบ่บาดบ่ไหวเลยซ้ำนี่เต้าเดียวนี่
ครับถึงกับต้องหลบลูกค้าก็มี
แม่นลูกค้าดีไว้บ่ย่านั่น ลูกค้ามา ซื้อน้ำมันเมื่อย
ครับผม พอเราก็ทำหลายอย่างนะพ่อเนาะ
แม่น อันนี้ก็เลี้ยงให้บ่ว่าใส่ฝุ่นนี่
นะครับ ตัวนี้ก็เหลืองนะครับ
เดี๋ยวตัดไปให้คุ้ย
ครับ
ฝุ่นใส่
ฟื้นฟูขึ้นมาใหม่
แม่นบาดฝุ่น
ครับนี่ก็คือวิถีเกษตรไทยบ้าน จะเรียกว่า เพียงพอก็ได้นะครับในการปลูกหญ้า
ก็
เพื่อใช้เลี้ยงและจำหน่ายของพ่อนะนะครับ ควายแต่ก่อนมีหลายตัวนี่
เดี๋ยวนี้มี2 ตัว
มี2 ตัวขายออกไป
เหนื่อย ขายออกไปเหนื่อยแล้ว
<laughs> ครับ เจียวมากก็เหนื่อยนะครับผมแต่ตอนนี้งามครับใบเริ่มใหญ่เริ่มเขียวนะครับผมแปลงนี้ขายนี่โอ้ขายดีนะนี่ถ้าแบบนี้เขียวๆงาม
ขนาดนี้ก็เกี่ยวได้เกี่ยวไปขายได้
พอดีนะกี่วันแล้วพ่อนี่ แปลงนี้กี่วันแล้ว
3 อาทิตย์
3 อาทิตย์20 กว่าวันนะพ่อเนาะ
อีกวัน22 23 วันนี่
ถ้าเป็นฤดูที่ขายดีจะจัดแค่นี้เกี่ยวขายได้เลยใช่ไหม
ได้เลย
ครับ โอ้เร็วมากเลย
เร็วประมาณ40-50
ครับ
เซนก็เกี่ยวขายได้ ช่วงขายดี
อย่างอื่น ไม่ได้ให้ ฉีดยนฉีดยาไม่ได้ฉีด
ไม่
ครับ
บ่ได้ฉีด
ฝุ่นขี้ไก่กับปุ๋ยเคมีเล็กน้อย
แม่น
ครับ
รดน้ำเข้าไป
ครับผม
ยาบ่ได้ฉีดดอก
ครับวันนี้ก็พามาชมนะครับหลายคลิปผมถ่ายแต่ยังไม่ได้สอบถามรายละเอียดของพ่อนะ อย่างเต็มๆเพราะว่าพ่อแกมีธุระวันนี้ก็ได้โอกาสครับรบกวนเล็กน้อย <laughs> มาสอบถามรายละเอียดนะครับ ทำเกษตรแบบไทยบ้านนะเริ่มตั้งแต่ทำนานะพ่อนะ
แมน
อันนี้เป็นไร่ก็ได้จะบอกเป็นไร่หรือจะว่าเรียกนาก็ได้แล้วแต่คนจะเรียกนะครับผมเลี้ยงไก่เลี้ยงควาย มีรอยยิ้มมีความสุขอยู่กับบ้านนะครับผม
ช่วงเช้าช่วงเช้า
ครับผมช่วงเช้าช่วงสายไปนะ
ไปนา
ครับ ค่ำมาบางวันก็มาเกี่ยวไปให้ควาย
แมน
หรือจะเกี่ยวเช้าเลยก็ได้
เช้าก็เลยแต่หาแต่ว่าเวลาว่าง
แล้วแต่เราสะดวกนะพ่อ
สะดวกว่าง
วันนี้ครับขอบคุณทุกการรับชมัลาไปก่อนครับผม
คร บครับครับครับขอบคุณครับ